สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ อยู่ที่หน้าร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวเป็น Toyota Vios นะครับ ก็เป็น Gen สอง นะครับ ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้มาใส่แม็กเป็น ที อี สามเจ็ด เอส แอล นะครับ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หน้า แปด หลัง เก้า นะครับ ออฟ สามสิบแปด นะครับ สวยๆเลยนะครับ รัดยางใหม่นะครับ เป็นยางแลนเซลนะครับ ขนาดยาง สองศูนย์ห้า สี่ห้า สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็พร้อมใส่ถ่วงนะครับ ของแถมครบนะครับ น็อตล้อปลอกกันสั่นนะครับ แล้วก็ครอบดิสเบรกนะครับ ก็ใส่แล้วสวยๆนะครับ ก็กำลังปิ่มๆซุ้มนะครับสำหรับ Vios Gen สอง นะครับ ดูด้านข้างนะครับ ปิ่มๆซุ้มปิ่มๆซุ้มนะครับ ไม่ล้นเยอะนะครับ ก็ใครที่ขับรุ่นนี้อยู่นะครับสำหรับแม็กตัวนี้นะครับ ขอบ สิบเจ็ด หน้า แปด หลัง เก้า นะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ ทรงสวยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ก็ฝากรีวิวกันไว้ด้วยนะครับผมใครที่สนใจล้อแม็กมือหนึ่งมือสองนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินยินดีให้บริการนะครับผม โอเคครับ